การเลือกประธานโอลิมปิกไทย และคณะกรรมการโอลิมปิกของไทย ชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหาร 4 ปียุติไปแล้ว แต่ชนะโหวตไม่ได้หมายความว่าการเดินหน้าจะราบรื่นครับ
โอ้นี่การเดินหน้าต้องคำถามต่อว่าจะราบรื่นไหมแต่สิ่งที่เห็นคือเป็นการได้ประธานโอลิมปิกที่มาจากพลเรือน คนแรกในรอบ
ในรอบ
60 ปีเพราะที่ผ่านมานี้เป็นอดีตนายทหารหมดเลยนะ
60 ปีครับ ใช่
โอลิมปิกไทยเหลือเชื่อนะ การกีฬาเนี่ยนายทหารเป็นประธานโอลิมปิกไทยมาตลอดนะ
นี่พี่วี
ครับ
ทหารกับกีฬานายกหรือว่าประธานโอลิมปิก เป็นการหาเสียงโดยไม่ใช้เงินครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้แล้ววันนี้ประธานที่นั่งหัวโต๊ะในการ
ประธานการประชุม
ประชุมเนี่ยอาจารย์เจริญนะวัฒนศิลป์
ใช่
นะแล้วพอประชุมเสร็จก็ออกมาแถลงข่าวลองไปฟังทีฮะผล การเลือกประธานโอลิมปิกไทยฮะ
ว่าให้เลือกเลยครับ แล้วก็ขณะนี้เราก็ได้คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ขึ้นมานะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้
ต้องจำนวนด้วยต้องจำนวน คนลงคะแนนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ที่ประชุมก็ได้ เลือก ท่านพิมลศรีวิกรม์นะครับ ขึ้นมาเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิคแห่งประเทศไทยคนใหม่ครับ แค่นี้ครับ
นี่
แถลงสั้นๆครับ
ชนะ จากการโหวตจากการเลือก รอบนี้การเลือกประธานโอลิมปิกสู้กันมันหยดถึงขนาด walk out ครับคู่แข่งมี2คนหนึ่งก็คือคุณพิมลศรีวิกรม์กับสองคุณสุชัยนายกสมาคมลอนเทนนิสครับ
โอ้ตอนแรกเหมือนว่า
เทควันโดกับลอนเทนนิส
ตอนแรกเหมือนนะคุณหญิงปัทมาจะเข้าด้วย
เปิดตอนเช้าจับมือกันเรียบร้อยเป็นการประชุมของคณะกรรมการชุดเดิมที่ต้องรายงานต่อที่ประชุม
ตอนเช้าจับมือกันเรียบร้อย ตอนบ่าย walk out ฮะ
นี่อดีตนายกประธานโอลิมปิก
นี่
ยาวนานไม่รู้8 3 24 24นี่เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
บิ๊กแป๊ะนี่อยู่สมาคมเลย ไม่ตกลงได้ผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ตกรอบอะคนดังอย่างบิ๊กแป๊ะตกรอบเลยฮะ
ตกรอบครับ
ครับ
นะ การเลือกรอบนี้เป็นการเลือกประธานหลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหมดวาระลงครับ
ครับ
ดูนะการเลือกวุ่นวายขนาดไหนตอนเช้าประชุมทีมงานเดิมและ2แคนดิเดตเข้าร่วมประชุม10 โมง
11 โมง
กว่า11 โมงกว่าเกิดความวุ่นวายเลย
ครับ
หลังจาก คุณสุชัย ที่ลงชิงประธานโอลิมปิก
ครับ
พร้อมกับทีม11คน walk out จากที่ประชุม
เนื่องจากไม่พอใจที่มีการใส่ voter เข้ามา2คนจากโอลิมปิกที่เป็นรายใหม่ใช่ไหม
สมาคมนักกีฬาโอลิมปิก
นั่นไง
สมาคมนักกีฬาโอลิมปิกเดิมทีเขาบอกว่ามีผู้ที่จะใช้สิทธิ์โหวตเป็นอีกคนอีก2คนแต่มีการเปลี่ยน2คนมาเป็นคนใหม่
ครับ
ทำให้เกิดการ walk out ครับ ตอนนี้ประธานโอลิมปิกคนใหม่ชัดเจนที่สุดเขาเลือกกันรอบนี้ เลือกกันทั้งหมดหลังจากคุณสุชัย walk out ไปเหลือ 37 38 เสียงแต่ก็เกินครึ่งจากจำนวนที่มีอยู่
ครับ
และ2ตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิกใหม่ที่เขาบอกว่าจะเข้าไปโหวตที่ทำให้เกิดการ walk out คือธัญพรพฤกษากรกับเทวินหานปราบ
สุดท้าย ซึ่งสองคนนี้ที่ทางทีมคุณชัยไม่พอใจ ว่าไม่โปร่งใสเลย
ไม่โปร่งใส
walk out นะ
แต่สุดท้ายสองคนนี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการโหวตต้องให้คนเก่ามาโหวตแต่ปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว เนี่ย
ก็ไม่จำเป็นต้อง
ชนาทิพย์สอนคำอ่ะ
คือไม่จำเป็นต้องใช้สองเสียงนี้เพราะอีก6สมาคมออกไปแล้วไง
ใช่ ใช่
เพราะยังไงก็ใช้เสียงเดียวก็ชนะ
เอา6ที่ออกไปมีสมาคมไหนบ้าง สมาคมมวยสมัครเล่น
ครับ
สมาคมลอนเทนนิสสมาคมรักบี้สมาคมฟันดาบสมาคมฟิกเกอร์แอนด์สปีดสเก็ตติ้ง
ครับ
สมาคมเบสบอลและผู้ทรงอาวุธอีก5คน
ผู้ทรงอาวุธนี่เขาเลือกมา10คนใช่ไหม
จริงๆนะพี่วีเขารู้กันตั้งแต่ช่วง 10:30 น.
ครับ
ว่า คณะกรรมการที่จะเข้าไปสู่การคัดเลือกเนี่ยทั้งหมด57คนใช่ไหมต้องเลือก23ก่อน
เนี่ย
23ปึ้งรู้แล้วว่า
รู้แล้วฝ่ายไหนมา
ฝ่ายไหนชนะเอาพี่วีลองไล่ดูดีเนี่ย
นะ
จักรยาน วอลเลย์บอล
พี่มน
กรีฑาเทควันโด
มา
กีฬาพายเรือยิมนาสติกส่วนใหญ่มาในสายไหน
ครับ สายของ
สายพิมลครับ
เนี่ยนวลพันธ์ล่ำซำนะใช้พรรคสิริวัฒน์ตัวหลักเลยนะ
หัสบดินยูโด
ครับ
นะครับไตรกีฬา นะครับ โบลิ่ง สโนว์บอร์ด
แต่
นะครับ
คุณพิชั
จักรยาน
ยในสายไหน
มวยสากลเขาติดไว้หน่อยนึง
สายนี้ สายคุณสุชัย
เขาติดไว้หน่อยฮาลาลิงก็
อาราลิง คุณสายคุณสุชัย
สายสุชัย นะครับยิงธนู
ครับ
นี่รู้เลยว่า มันมีการ ล็อกกันมาแล้วครับพี่
ครับนี่
แล้วสุดท้ายเขามาเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจาก23เลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพี่วีไล่ดูเด็กกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
แล้วบิ๊กแป๊ะตกเหรอ
ตก
นี่คุณทีมสุชัยคุณสุชัย
ทีมสุชัยเข้ามา2คนที่เสนอชื่อคือรองศาสตราจารย์ดรสุพิษสมาหิโต
อ๋อ
และคุณดรสุวรรณาศิลปะอาชา
คุณ
ที่ผ่านชื่อมาที่เหลือนะเป็นชื่อกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในชุดพิมลทั้งสิ้น
บิ๊กแป๊ะ อ๋อ
เพราะ11คนไม่อยู่เลือกแล้วไงพี่วี
ใช่ไหม
ทั้ง11คนยกไปแล้ว
อ๋อที่ 6กับ5เนี่ย
ใช่
6สมาคมกับ5ผู้ทรงคุณวุฒิน่ะ
ไม่เลือกแล้วไม่อยู่เลือกแล้วก็เลยได้ตามนี้ครับ
ไม่อยู่เลือกแล้ว ครับ
ได้ตามนี้มาพิมลศรีวิกรม์เป็นประธานคณะโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
แล้วก็ตั้งไอ้ คุณเจริญ
คุณเจริญ วัฒนศิลป์มาเป็นรองประธานคุณเจริญเป็นประธานการประชุมเพื่อเลือกประธานครับ
อ๋อ
ชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ธนาชัยประสิทธิ์ สุพิษสมาหิโต เดชาเหมกระศรีชัยนรงค์เจริญลักษณ์พลเรือเอกนะครับพิชัยชุณหวชิระและนวลพันธ์ร่ำซำอันนี้เป็นรองประธาน
เลขา
เลขาคือธนาชัยประสิทธิ์ครับ ที่เหลือก็ดร.ชื่นชนกศิริวัฒน์
ครับ
ชลิตรัตน์จันทรุเบกขาพี่วีรู้จักไหม
ใครอ่ะ
พี่หม่องไง
อ๋อพี่หมองใช่ไหม
ณัฐวุฒิเลืองเวชและ
ครับ
พันโทหญิงดร.อภิญญา ดุตุยาวัฒน์ครับส่วนเหรัญญิกพลเรือเอกอภิวัฒน์ศรีวัฒนะครับ
อ๋อ พี่หมองเนี่ยเขาสนับสนุนท่านพี่บัวตั้งแต่ต้นแล้วนี่
ใช่
ครับ
ปรากฏว่ารอบนี้การเลือกของประธานโอลิมปิกรอบนี้มันมีการเมืองเยอะมากและส่อว่าการเลือกรอบนี้เขาจะร้องกันไปที่
โอ้
โอลิมปิกครับ
และแน่นอนครับวุ่นไม่วุ่นพอหลังจากมีประกาศผลชัดเจนผู้สื่อข่าวย่อมต้องถาม ท่านประธานโอลิมปิกไทยคนใหม่คุณพิมลศรีวิกรม์ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่มาได้นั่งตำแหน่งประธานนี้นะครับก็ภารกิจก็ยังมีอีกเยอะนะฮะจากวันนี้ไปก็เตรียมเหนื่อยนะฮะไม่ให้ผมเหนื่อยคนเดียวเหนื่อยทั้งทีม คือก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าทำไม ถึงเดินกันออกไปนะฮะอันนี้ก็ต้องก็อยากจะก็ต้องรอฟังแต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นเรื่องของทางประธาน การเลือกตั้งซึ่งคือท่านอาจารย์เจริญวัฒนศิลป์ท่านก็ได้กล่าวไปแล้วว่าท่านทำอันนี้เป็นครั้งที่8แล้วนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าตอนที่ท่านอาจารย์ขึ้นมาก็เป็นท่านพลเอกวิทย์ นะฮะเสนอชื่อให้ท่านอาจารย์มาทำหน้าที่นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าท่านก็ทำตรงไปตรงมา คือครับคนก็พูดถึงรอยร้าวอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่ได้มองว่าอะไรเป็นรอยร้าวนะคือผมต้องเรียนว่าเราก็คือคนกีฬาครับกีฬามันก็มีแพ้มีชนะนะครับและก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน
คนที่บอกว่าส่อที่จะโมฆะนี่คือท่านบิ๊กน้อย
วิทย์ พลเอกวิทย์
ท่าน ใช่บิ๊กน้อย
บอกว่าการเลือกอย่างเงี้ยอาจจะร้องต่อศาลปกครองและโอลิมปิกประมุขกีฬาตอนนี้กลายเป็นเรื่องการเมืองและรอยร้าวที่เกิดขึ้นจะสมานแผลได้หรือไม่คอยติดตามกันด้วยความระทึกครับ